มาทุกคน คือผมอัดไปแล้ว3คลิปแต่ว่าผมลืมเปิดเสียงเกมโอ้โห ลืมเช็คเสียงครับความเร็วในการเดินหน่อยครับประมาณ 4.64 นะ นี่นะครับอ่ะถ้าเท่ากับตัวอะไรก็ไวกว่าเอ้ยไวกว่าไหมใช่ครับไวกว่าโจ๊กเกอร์แล้วก็ไวกว่าแมงมุมอ่ะแต่ว่าช้ากว่าเกอิชานะครับช้ากว่าอ่ะเท่าหมึกอ่ะประมาณนั้นครับช้ากว่าวูชางช้ากว่าวูชางครับแล้วก็เท่าโจเซฟนะประมาณนี้นะครับ เท่าลุงอ่ะ skin ฟ้าเป็น skin ที่สวยมากนะผมรู้สึกว่าสามารถใช้บัตรเช่าได้นะครับ เซิร์ฟเราเนี่ยครับผมคิดว่าน่าจะเป็นอาทิตย์หน้าครับน่าจะเข้าเนาะ น่าจะเข้าพร้อมกันแหละ ขายพร้อมกับตัวละครครับ ถามว่าสวยไหมสวยครับ skin ฟ้า <laughs> บัตรเช่าโอ้โหใครมีบัตร skin ฟ้าปลดล็อกฟรีนี่ผมแนะนำว่า เป็น skin ที่คุ้มค่าครับถึงจะไม่ได้เล่นก็เก็บไว้ดูเล่นก็ยังดีเนาะโอ้โหแล้ว map ไชน่าทาวน์ครับจังหวะนี้อ่ะมีคนอยู่ตรงนี้แน่ๆคนนึงครับ เห็นแล้วจังหวะนี้เห็นแล้ว โอ้โหพินเทส โอ้โห เสีย อยากได้อยากโดนว่างั้นเถอะ โดนไหมครับแต่ว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยมันน้อยนะ ตอนแรกนะครับประมาณ 30-40 เองนะ30ครับ โอ้โหโดนนก เปอร์เซ็นต์มันหายไปไวมากนะทุกคน อ่ะโอ้โหกระตุก <laughs> ตีหนึ่งครั้งกระตุกหนึ่งทีนี้ก็ไม่เอานะ เอายังไม่เต็มอีกเหรอเนี่ย โอ้โหกว่าจะเต็มคือมันนานมากนะ <laughs> กว่าจะเต็มคือนานมากแล้วทุกคนเห็นไหม เซียเนี่ยเป็นงานนะผมบอกเลยเซียเป็นงานระดับหนึ่ง อ่ะมาแล้วครับมาแล้วมาแล้ว เอาแล้วเสียไปไหนละทีนี้โอ้โหหลงละทีนี้ โอ้โหหลงนะทุกคน ผมหลงเสียละ อ่ะรอยเท้าพินเทส อ่ะ skill เต็มครับจังหวะนี้ โอ้โหแต่มันก็ไม่ได้ <laughs> เปอร์เซ็นต์น้ำอ่ะมันไม่ได้เต็มง่ายขนาดนั้นนะ อ้าว โอ้โหเสียมาครับ อ่ะมา เอา ทำไมไม่เรียกกลับโอ้โห ตีเสียไปก่อนครับ นี่ขนาดเกมที่3แล้วเนี่ยเกมที่3แล้วเนี่ยฮัลโหล อ่ะเรียบร้อย นะสวย อ่าฮะกลับเข้ามาที่ เข้ามาสิ เพชรดีเสีย โอเค ลูก้าก็โอเค ถือว่าเดินช้าระดับหนึ่งเลยทุกคน มันไม่เต็มสักทีอะไปสิทธิ์เนี่ย อุ้มไปโซนดีไหม อ้าวเสีย มาตายน้ำตื้นตายน้ำตื้นเขาเรียกว่าตายน้ำตื้น เอ้ยอย่างชอบเลย ไม่รู้ว่าแพทริเซียไปไหนแล้วนะทุกคน แต่ว่าเซียไม่น่ารอดครับเครื่องไม่น่าจะทันนะ เพราะเซียเฟส2นะอย่าลืม ไม่ใช่เซียบินแล้วนี่ ใช่ครับถ้าเราไม่หลงนะจบไปละเอาจริงไหมอย่างแรกนะครับคือเราหลงนะหลงเซียครับอย่างที่2คือเราลืมครับว่าเซียเนี่ยบินแล้วตอนที่เซียไปช่วยเนี่ยครับเราไปเก็บเซียดีกว่านะ เอาเข้าไปอย่างน้ำก็สวยดิ แต่จริงๆช็อตเซียเนี่ยครับเราก็ไม่ควรจะหลงนะเพราะมันอยู่ขอบ map ครับเซียน่าจะเดินไปขอบ map นะ พุ่งยัดครับแต่ว่าไม่โดนนะเพราะว่าเขาเพิ่งโดนครับ มันจะมีระยะเวลาในการโดนอยู่นะ กินนิ่มๆ ถ้าไม่หลงเสียมันจบไปแล้วเอาจริงๆอะถ้าไม่หลงเสีย มาครับทุกคนผมจะลองดู perk แบบนี้ดูนะว่าจะไหวหรือเปล่านะครับ มีเปลือกหอยด้วยครับจังหวะนี้แต่ผมจะไปตรงนู้นเนาะ สังเกตได้นะครับว่าผมเอา perk ฝั่งขวามานะ เพื่อความเร็วในการวิ่งไวครับ30บวกอีก 1.5% มันก็ไวอยู่เนาะ โอ้โห โอเค การเก็บแผลน้ำหอมมันก็ไม่ได้ง่ายขนาดนั้นเอาจริงไหม แต่เราวิ่งทันครับ น้ำหอมคูลดาวยัง ไม่เสร็จก็โดนไม่ดี ปักไปครับจังหวะนี้ นี่ไงสูตรไงสูตรเก็บน้ำหอม360 องศา เก้าอี้ตรงนี้มีไหมไม่มีตรงนั้นก็ได้ครับ ดินพลัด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  วางไปก่อนจังหวะนี้ skin นี่สวยนะผมไม่รู้ผมจะย้ำอีกกี่รอบอ่ะมันสวยดีครับโบที่ผูกตรงผมเนี่ยครับมันเข้ากันกับสีของชุดนะมันดูดีอ่ะมันดีอ่ะ แล้วไม่คิดจะมีใครมาช่วยเลยเหรอ ถ้างั้นไม่เฝ้าก็ได้ ขายเลย ไม่เฝ้าครับไม่เฝ้าไม่เฝ้า เปอร์เซ็นต์นี้ช่วยเด้งไวๆหน่อยได้ไหม เห็นแล้วขัดใจยังไงก็ไม่รู้ เตรียมตัวสปินเทส1 2 3นี่เทเลอร์ช็อคครับ ผมไม่ได้เอา perk ไอ้ฝั่งซ้ายมาด้วยนะเกมนี้จะลองแบบแปลกใหม่ดูนะครับว่าจะไหวหรือเปล่านะ ไม่เอาซ้ายมา แต่ก็รู้สึกว่า skill ถ้าเราแบบเล่นอย่างเงี้ย skill มันก็เต็มไวอยู่นะ แต่เกมจริงๆเนี่ยครับคิดว่าน่าจะยากอยู่แหละเพราะว่า rank สูงๆเนี่ยครับ ถ้าไม่แบบ ได้ผลประโยชน์มากที่สุดก็คงไม่แจก skill ฟรีอะใช้คำนี้เลย อ๋อได้ อู้ อู้ อู้ไม่มีไทย no Thai no problem แต่ฟังตัวนี้ก็ไม่ค่อยดีนะเพราะว่าพินเทสสามารถเปิดวาร์ปได้นะครับ ผมอยากลองพุ่งยัดดูอะแต่ว่า นี่ไงเจ็บแล้วเจ็บแล้วเพื่อนเพื่อนเห็นไหม นี่ไงการพุ่งยัด เขากดน้ำหอมก็จริงนะครับถ้าเขากดกลับมาที่วงเดิมเนี่ยมันจะเหมือนโดนซ้ำอีกรอบหนึ่งนะอย่างที่คนเห็นกันเลยนะ ถ้าโดนซ้ำอีกรอบหนึ่งเนี่ยครับมันก็เท่ากับ ตายเนาะ ไม่ต้องหนีไม่ต้องคิดจะหนี โดนดิ แล้วยังไงล่ะเธอเลือกช็อคไปดิ เช็ดเลือดสวยๆเช็ดเลือดสวยๆวางไปก่อนเนาะ skill ปลาเนี่ยผมคิดว่าเก็บไว้ก่อนก็ได้นะรอแบบเซอร์มาก่อน รอเซอร์มาก่อนก็ได้ครับจะได้ พุ่งยัดพอดีเนาะไม่งั้น skill เนี่ยครับมันจะหมดก่อน มันจะไม่ทันใช้งาน น่าจะเหาะมาครับ จริงด้วยนะ อู้50 blink มาแล้วด้วย แต่เราจะไม่ใช้ blink ยังไงล่ะเพื่อความหล่อหล่อเท่เพื่อความหล่อเท่ ปึ๊บ นี่โดน50 60ไปครับทั้งน้ำหอมทั้งใคร แต่ละคน อู้ยังจะปั่นยังจะปั่น มาผมจะรวบแล้ว ผมจะลองรวบแบบโพลันดูครับ ไม่แนะนำให้ทำตามนะเพราะว่า <laughs> หมอจะบินอยู่แล้วจับหมอไปนั่งกระจก ไม่ทันกิน โว้ ไม่เข็ด อู้เกือบโดนเทเลอร์ช็อคครับ เอา ทุกคนเห็นอะไรไหม
Happy birthday to you.
คือคนที่โดนเนี่ยคือนักขายของเล่นนะเมื่อกี้ คือแบบโดน1 damage เต็มๆแบบ ไม่รู้ตัว อ่ะโดนไหมครับ 91% คือมัน ถ้าจะหวังกินเปอร์เซ็นต์จริงๆเนี่ยครับมันลำบากลำบาก ลำบากลำบน สองคนนั้นน่าจะไปฮิวกัน ตีไปเถอะ ยืดยื้อ จับพิปเปอร์ไปครับโอ้โห เสียเวลาจริงๆ แต่การเคลื่อนย้ายเนี่ยครับก็ค่อนข้างที่จะไวอยู่นะ มันจะไม่จบอะผมว่านะถ้าเราไม่จับนะมันจะไม่จบอะ มันไม่ใช่โพลันที่จะเคลื่อนย้ายแบบ ถึงจุดหมายอะ เสียงฮิวกันครับ โดนพอดี อุ้ยเกือบโดนอ่ะ เรียบร้อย เริ่มคล่องขึ้นไหมทุกคน ผมเห็นน้ำหอมวิ่งไปทางนั้นครับ อยู่แถวนี้แหละน้ำหอมอ่ะ โอ้ยยังขึ้นอยู่เลยเมื่อกี้ นั่นไง โอ้โหเขาเพิ่งล้มเขาเพิ่งล้ม ใจเย็นก่อนเขาเพิ่งล้มเขาเพิ่งล้ม <laughs> เรียบร้อยครับทุกคน แล้วก็ขอขอบคุณสมาชิกทั้งหมดด้วยนะครับ และอย่าลืมผมอย่าลืมแปรงฟันกันด้วยนะครับ